ระหว่างนี้เรารอเพื่อน มีเพื่อนเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอเพื่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะชี้แจงให้ฟังว่ารายวิชาเราทำไมถึงเพิ่งมาชี้แจงนะคะ ในส่วนรายวิชาของเรานะคะ เป็นรายวิชาของ ภาคเรียนที่2ที่เราต้องเรียนด้วยกันนะคะ เนื่องด้วยติดภารกิจเนาะ สถานศึกษา มีกิจกรรม ไล่มาตั้งแต่เปิดเทอมก็เปิดสัปดาห์ที่5ที่6และ แต่ในส่วนของการจัดการเรียนการสอนก็ยังมีต่อเนื่องนะคะ ในส่วนของคนที่ช้าไป นะคะ หรืออาจารย์ไม่ได้เข้าสอนอย่าง 100% ก็จะมีการ นัดหมายหรือสร้างคลิปวิดีโอในการช่วยสอนให้ นะคะ สร้างคลิปวิดีโอช่วยสอนในรายวิชาดังกล่าว แต่ตัวเนี้ยที่นัดเรียนออนไลน์นะตอนนี้ก็คือเราจะต้องทำความเข้าใจในรายวิชานี้ให้ชัดเจน นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงมือสอนปฏิบัติ และสิ่งที่ลูกต้องได้ส่งในวันนี้ในคลาสรูมนะคะ นักเรียนนักศึกษาได้จะต้องส่งวันนี้ก็คือ ต้องสร้างเว็บไซต์ด้วยตนเองบนแพลตฟอร์ม ที่ นะคะ ที่สมบูรณ์แล้วนะคะ โดยฝึกสร้างกับอาจารย์นี่แหละนะคะ เป็นขั้นตอนไป แล้วแคปหน้าจอนะคะ ในการสร้างเว็บไซต์ตัวเนี้ย นะคะ รายวิชาตัวเนี้ยที่ลูกต้องเรียนเนี่ยนะคะ เอาส่งใน Classroom ในคำสั่ง Classroom นะคะ โดยนะคะ วิชานี้ก็คือการพัฒนาเว็บไซต์ในงานธุรกิจ นะคะ ในส่วนของทักษะพื้นฐานของการสร้างเว็บไซต์ จริงๆแล้วจะต้องได้เขียนโปรแกรม หรือการใช้โปรแกรมDreamweaver ในการออกแบบนะคะ ทีละ step ทีเนี้ย นวัตกรรมใหม่ๆในการใช้เทคโนโลยีนะคะ หรือสื่อการเรียนการสอนของอาจารย์เนี่ย นะคะ มันเป็นยุคใหม่เพื่อให้ทันกับการใช้งาน นะคะของยุคเราในการทำงาน บางคนประกอบธุรกิจบางคนเป็นลูกจ้าง นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะจะต้องได้สร้างแพลตฟอร์ม หรือ เว็บไซต์ ที่ใช้เก็บรวบรวมข้อมูลของตนเอง เพราะเชื่อว่านักเรียนนักศึกษาเนี่ยบางคน มี Facebook ช่องทางการติดต่อ หลากหลายนะคะ เป็น Gmail Facebook ต่างๆ Instagram ที่เก็บข้อมูล แต่มันเป็นข้อมูลในเชิงสร้างสื่อนะคะ สร้างสื่อโซเชียลมีเดีย ในรูปแบบสาธารณะที่ไม่สมบูรณ์ แต่ตัวเนี้ยเราสามารถที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปพัฒนาในงานอาชีพได้ ในการสร้างธุรกิจ นะคะ โดยเก็บรวบรวมข้อมูลของตัวเองพื้นฐาน อาจารย์จะให้สร้างนะคะเว็บไซต์ในการเก็บข้อมูลของนักเรียนนักศึกษาเอง นะคะ เป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆ portfolio แต่ถามว่าใดๆ ถ้าไปประยุกต์ใช้ในการใช้งานในอนาคต ให้นักเรียนนักศึกษาสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในงานอาชีพนั้นๆได้ ในการสร้างเว็บไซต์นะคะในรูปแบบที่ใช้งานที่สมบูรณ์แบบ แล้วสร้างเสร็จนะคะตั้งแต่กระบวนการการแทรกการ ปรับเปลี่ยนข้อมูลและการเพิ่มข้อมูล อาจารย์ก็จะสอนการออกแบบให้ โดยใช้โปรแกรมตระกูล Adobe Photoshop ในการสร้างปกแล้วก็ท้ายสุดก็จะเป็นเว็บไซต์ของ ออสเตรเลียในการสร้างออกแบบท้ายสุดเลย เพราะว่าถ้าเป็นเว็บไซต์ที่สมบูรณ์แบบแล้ว มันก็จะเหมือนลักษณะเหมือนเราแค่ไปวางไปจัดเรียงให้มันมีแพลตฟอร์มที่สมบูรณ์ให้เราอยู่แล้ว นะคะ ใดๆแล้วก็ต้องรู้ขั้นตอนการใช้โปรแกรมออกแบบที่นักออกแบบเขาใช้งาน เราจะได้รู้ว่ารายละเอียดความยากง่ายมันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นอาจารย์ขออนุญาตเช็คชื่อก่อนแล้วกันนะคะ ระหว่างที่รอเพื่อนนะคะ ทีนี้นะคะในส่วนของกลุ่มที่สร้างขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะ ตารางก็เพิ่งนิ่งนะคะ ในส่วนกลุ่มที่สร้างขึ้นมานี้นะคะ จะมีคลิปวิดีโอในการช่วยสอนให้กับนักเรียนนักศึกษาเข้าไปเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับรายวิชาของอาจารย์ ในห้วงเวลาที่เราอาจจะว่างจากการทำงานแล้ว ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้เพิ่มเติมได้ เรียนหลักการเดียวกัน ณ ตอนนี้ที่อาจารย์สอนอยู่อาจารย์ก็อัดคลิปวิดีโอไว้ให้ เพื่อที่จะนะคะนำไปให้เพื่อนที่เขาไม่ได้เข้าเรียน แต่ว่าสิทธิ์ของคนที่เข้าเรียนณวันนี้นะคะ จะได้คะแนนเพิ่มเติม และคุณจะได้เปรียบ เพราะว่าคุณจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน แล้วไปฝึกทำนะคะ ขอเช็คชื่อก่อนนะคะ นักเรียนเห็นรายวิชาที่อาจารย์สอนวันนี้ไหมคะ นี่แหละคือรายวิชา ทั้งหมดจริงๆห้องเรามันต้องเหลือ 26 คนเนาะ แต่ตอนนี้เข้ามายังไม่ครบนะคะ อาจารย์ขานชื่อแล้วให้ตอบนะคะ กัญญาพัฒน์ กัญญาพัฒน์ยังไม่มาเนาะ กนกพร ชุติมา
มาค่ะอาจารย์
โอเค วรรณภา ยังไม่มาเนาะ สุกัญญา ธนพล สายอะไรเนี่ย น้ำหนึ่ง จิราพร วัชระ กฤษณพล อัญมณี อภิสรา ณัฐนรี สุชาดา
มาค่ะอาจารย์
โอเค จุฬารัตน์ วนิดา สสิพร สิริพร สิริพรนะคะ พิชยา
มาค่ะ
พิชยามาเนาะ วิสรุต กนกวัน เสนอใจ สศินาพิมพ์แน่น
มาค่ะ
เอามาเนาะ โอเค แสดงว่ามาตอนนี้ห้องนี้ 5 คน ต่อไป มาริสา นี่ออกแล้ว ชาลิตา อัมภัย
มาค่ะ
เอาอัมภัยมา เยี่ยมมาก ณัฐยา สุภาพร ไม่มานะคะโอเค ตามนี้นะคะ ขอเช็คเบื้องต้นก่อน เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการเนื้อหานะคะ ทีนี้นะคะ ตัวรายวิชานี้นะคะ ตัวที่อาจารย์ส่งคลิปไปให้ เป็นการเกริ่นนำเบื้องต้น แต่ใดๆแล้วนะคะ ความรู้พื้นฐานเบื้องต้นจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เราต้องรู้ว่าประเภทของเว็บไซต์มีกี่ประเภท เราทำไมถึงต้องสร้างเว็บไซต์ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอ เกริ่นนำเบื้องต้นเลยนะคะ ใดๆแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้หากมีข้อบกพร่องให้หนู รีบทักอาจารย์เข้ามาเลยนะคะ รีบทักเข้ามา ที่เข้ามาคือวรรณภาเหรอลูก วรรณภาเหรอ
ค่ะ
วรรณภาเนาะ เพิ่งเช็คชื่อไปเมื่อกี้อะค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูก่อนนะ วรรณภานามสกุล
บรรดาค่ะ
บรรดาเนาะ โอเค กดบันทึกจ้ะ นะคะ ยังทันอยู่ ทีนี้นะคะ เราจะต้องรู้ว่าประเภทเว็บไซต์เนี่ย ทำไมเราต้องสร้าง เป็นลักษณะเดียวกันเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบง่ายๆเลยก็คือ การที่เรา มีข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้น หรือเราทำประกอบธุรกิจเนี่ยนะคะ ประกอบธุรกิจเป็นเฉพาะของตัวเอง เราเองก็ต้องมีอยากมีในส่วนของช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้า หรือสร้างแพลตฟอร์มที่มันมีความน่าเชื่อถือนะคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่จะบ่งบอกถึงทุกความมั่นคงของธุรกิจนะคะ แล้วก็ความไว้วางใจของธุรกิจนัก ผู้ประกอบการก็จะสามารถเข้าถึงนะคะ การ เข้าถึงของธุรกิจของเราได้นะคะ ในส่วนของ นะคะ เดี๋ยวรับเพื่อนอีกก่อนเหมือนเพื่อนจะเข้ามานะคะ สักครู่นึง โอเค ชิตาภาเหรอ ชิส อ่านว่าอะไรเดี๋ยวนะ ที่เข้ามาใหม่ชื่ออะไรคะลูก อาจารย์จะได้เช็คชื่อให้
ชาลิตาค่ะ
ชาลิตาเนาะ อาจารย์อ่านสลับกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ชาลิตา ห้องเรียนที่2ใช่ไหม โอเค ชาลิตานะคะ